เพจที่ดินวิวสวยเชียงใหม่สวัสดีค่ะ เจอกันวันนี้เรามีบ้านสวยๆ ทำเลไม่ห่างจากตัวเมืองเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะตั้งอยู่ในโครงการกาญจน์กนกวิวน้ำโฮม1นะคะ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พื้นที่ตัวบ้านทั้งหมด 70 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย 174 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนแรกก็จะทำห้องน้ำทะลุหากันนะคะ กับห้องนอนที่2ตัวห้องน้ำนะคะ ก็จะแยกเป็นโซนเปียกและโซนแห้งนะคะ เดินออกมานะคะ ก็จะเจอห้องน้ำแขกข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมีห้องโถงโล่งๆ ไว้เป็นห้องรับประทานอาหารได้เลยค่ะ โซนข้างนอกก็จะต่อเติมเป็นห้องครัวนะคะ มีเคาน์เตอร์ built-in ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆ สามารถปรับเป็นห้องรับแขกหรือห้องนอนได้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเราก็ดัดแปลงเป็นห้องใต้หลังคาค่ะ สามารถทำเป็นห้องนอนได้อีกหนึ่งห้องเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ขายถูกต่ำกว่าราคาประเมินเพียงแค่ 2.49 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0942893646 มัดรับสายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดทรัพย์สวยๆ ทำเลโดนๆ จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ